ขึ้นมาในหัวของคนไทยส่วนใหญ่ คือรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวที่ทน ถึกดูแลง่ายประหยัดน้ำมันและขี่ได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองถนนต่างจังหวัด หรือถนนลูกรังในหมู่บ้าน Honda Dream คือรถที่เข้าถึงทุกชนชั้นจริงๆ และสำหรับ Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก ทาง Honda ยังคงแนวคิดเดิมเอาไว้ แต่เพิ่มเติมความทันสมัยความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เหมาะกับยุคปัจจุบันมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Dream เอาไว้ชัดเจนเส้นสายโดยรวมดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความทันสมัยตัวรถมีความเพรียวมากขึ้นไฟหน้าทรงคลาสสิกแต่ปรับเป็นไฟแบบเลดให้แสงสว่างชัดเจนขึ้นในตอนกลางคืน ไฟท้ายและไฟเลี้ยวถูกออกแบบให้ดูทันสมัยขึ้น แต่ยังไม่ทิ้งความรู้สึกของรถครอบครัวดั้งเดิม ตัวแฟริงด้านข้างมีการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเล็กน้อย แต่ยังคงความสุภาพไม่หวือหวาจนเกินไป สีสันของ Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายสีโดยเน้นโทนสีที่ดูสะอาดตาเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เช่นสีแดงคลาสสิกสีดำเงาสีน้ำเงิน และสีขาวซึ่งเป็นสีที่คนไทยนิยม และยังดูแลรักษาง่ายไม่ดูเก่าเร็วโลโก้ Dream ถูกวางตำแหน่งอย่างลงตัวให้ความรู้สึกภูมิฐานสมกับเป็นชื่อระดับตำนาน ในส่วนของท่านั่ง Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความสบายเป็นหลักเบาะนั่งยาวนุ่มรองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนได้ดี ความสูงเบาะไม่สูงเกินไปคนตัวเล็กก็สามารถขึ้นคร่อมและวางเท้าได้อย่างมั่นใจ แฮนด์บังคับเลี้ยวถูกออกแบบให้ยกสูงในระดับที่พอดี ทำให้ไม่ต้องก้มมากขี่นานๆ ก็ไม่เมื่อยเหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองรถติดหรือการขี่ทางไกลในต่างจังหวัด ใต้เบาะยังคงมีพื้นที่เก็บของเล็กๆสำหรับใส่ของจำเป็นเช่นเสื้อกันฝนหรือเครื่องมือพื้นฐาน แม้จะไม่ใหญ่เท่ารถออโตเมติกแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หัวใจสำคัญของ Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะขนาดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ที่เน้นความทนทานและประหยัดน้ำมันเป็นหลัก เครื่องยนต์ตัวนี้ถูกพัฒนาให้ผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและเดินเครื่องได้เรียบกว่าเดิม อัตราเร่งอาจไม่หวือหวาเหมือนรถสปอร์ต แต่ให้แรงบิดที่มาเร็วเหมาะกับการขี่ในเมืองออกตัวจากไฟแดงได้อย่างมั่นใจและบรรทุกของหรือซ้อนสองก็ยังไปได้สบาย ระบบเกียร์เป็นเกียร์วน สี่ สปีดใช้งานง่ายเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานานแล้ว คลัตช์แบบอัตโนมัติไม่ต้องกำคลัตช์ให้ยุ่งยากแค่เข้าเกียร์แล้วบิดคันเร่งก็ขี่ได้เลย จุดนี้ถือเป็นเสน่ห์สำคัญของตระกูลดรีมที่ทำให้ใครๆก็ขี่ได้ ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดที่สุดในตลาด ด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่อาจทำได้มากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรในการใช้งานจริง ขึ้นอยู่กับลักษณะการขี่ทำให้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า คนทำงานหรือใช้เป็นรถประจำบ้าน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คคู่ปรับตั้งมาในสไตล์นุ่มนวลเน้นความสบายในการขี่บนถนนครุขระ ซับแรงกระแทกได้ดีเหมาะกับสภาพถนนในประเทศไทยที่มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดรัมเบรกหรือบางรุ่นอาจมีดิสเบรกขึ้นอยู่กับสเปคที่วางจำหน่ายในแต่ละตลาด ด้านหลังเป็นดรัมเบรกให้ประสิทธิภาพเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป เน้นความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ เรือนไมล์ของ Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก เป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัลแสดงข้อมูลที่จำเป็นครบถ้วนเช่นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆ อ่านง่ายมองชัดแม้ในตอนกลางวันหรือกลางคืน อีกหนึ่งจุดเด่นที่คนใช้รถ Dream ชื่นชอบคือความทนทานและการดูแลรักษาที่ง่าย อะไหล่หาง่ายช่างทั่วไปซ่อมได้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำใช้งานยาวๆหลายปีก็ยังคงสภาพดี ถ้าดูแลตามระยะ Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงสานต่อจุดเด่นนี้อย่างครบถ้วน ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก เหมาะกับหลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา คนทำงานในเมืองคนต่างจังหวัด หรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการรถขี่ง่าย ไม่ซับซ้อนน้ำหนักรถไม่มากเข็นง่ายกลับรถง่ายขี่แล้วไม่รู้สึกเกร็ง หลายคนอาจถามว่าในยุคที่รถออโตเมติกครองตลาดรถแบบ Honda Dream ยังจำเป็นอยู่ไหมคำตอบคือยังจำเป็นมาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่เน้นความทนประหยัด และใช้งานจริงไม่ต้องการเทคโนโลยีซับซ้อน Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของรถที่เน้น ใช้งานจริง มากกว่า ภาพลักษณ์ มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ ราคา Honda Dream Super Cup สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทย จากแนวโน้ม และตำแหน่งทางการตลาด คาดว่า ราคาจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และอุปกรณ์ที่ให้มา ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายมาก เมื่อเทียบกับความทนทาน และค่าใช้จ่ายระยะยาวที่ต่ำ